สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยช่อง KhnMeuxng TOY นะครับวันนี้ก็ เป็นป็อปคอร์นครับผมที่ไปซื้อวันเดียวกันกับตัวสไปเดอร์แมนนะครับก็เป็นตัวนี้นะครับผม ไม่ต้องรอกันนานนี่เป็นตัวม้าโพนี่ครับผมแล้วก็ ในเซตนี้จะคู่กับแก้วน้ำครับผมซึ่ง จะพิเศษกว่าของสไปเดอร์แมนซึ่ง ตัวนั้นจะไม่มีแก้วน้ำมาให้นะครับส่วน โพนี่นะครับจะมี เป็นแก้วน้ำมาให้นะครับซึ่งแก้วน้ำเนี่ยก็จะเป็นลายของ โพนี่นะครับ แต่ หลอดที่ได้มาจะเป็นหลอด ธรรมดานะครับผมไม่ใช่หลอด พลาสติกแข็ง ซึ่ง เดี๋ยวเรามาดู รายละเอียดของม้าโพนี่กันดีกว่านะครับผมก็ มาดูไปพร้อมๆกันครับ โอเคผมก็ในส่วนของม้าโพนี่นะครับผม ก็ รูปร่างหน้าตาเนี่ย โดยความสูงนะครับผมจะอยู่ที่ประมาณ12นิ้วกว่าๆนิดๆนะครับผมก็ ถ้าเป็นเซนก็ประมาณ31 32 เซนนะครับผมซึ่งมีความสูงที่แบบว่า มาก เอาการเลยนะครับผมส่วนด้านสีนะครับก็จะเป็น แถบสีชมพูกับ ส่วนขนนี่จะเป็นชมพูสีเข้มส่วนตาจะเป็นตาสีฟ้านะครับผมก็ เป็น ทำลวดลายได้น่ารักดีครับแล้วก็ บริเวณ ส่วนของ ตรงบริเวณเรียกว่าตรงช่วงต้นขานะครับผมจะมีเป็นลวดลายของ ลูกโป่งด้วยนะครับ ส่วนดีเทลบริเวณขนสีชมพูนั้นก็จะทำเป็น ลวดลายนะครับทำให้ดูเป็นขนดูแบบมีแบบมิติ อีกแบบหนึ่งนะครับผม ดวงตาที่ได้พูดไปครับจะเป็นดวงตาสีฟ้าซึ่ง ทำออกมาได้ สวย ในระดับหนึ่งเลยนะครับจับรายละเอียดดูกันใกล้ๆแล้วกันนะครับเนี่ยรายละเอียดที่ว่า เป็นการเปิดนะครับผมเปิดก็จะเปิดบริเวณ ส่วนนี้ครับด้านบนของศีรษะนะครับผมเราทำการเปิดขึ้นมาเลยครับ นี่ก็ ด้านในก็นี่ครับจุ ป็อปคอร์นได้แบบ เยอะมากๆเลยนะครับนี่ ซึ่ง ป๊อปคอร์นที่เขาให้มาก็จะใส่มาในถุงครับซึ่งผมมองว่าถ้าใส่มาใน ตัวม้าโพนี่นะครับผมจะมีปริมาณที่มากกว่า ในถุงป๊อปคอร์นที่เขาแยกมาให้ด้วยนะครับซึ่งช่วงนี้ก็ช่วงโควิดนะครับเขาก็เลย แยกถุงมาให้แล้วก็ไม่ให้กินในโรงภาพยนตร์นะครับผม ส่วนในเรื่องของตำหนิที่ผมเห็นได้ชัดก็คือตำหนิในเรื่องของ ส่วนต่อครับผมนี่ก็จะเป็นตัวน็อตซึ่ง เขาน่าจะเก็บงาน ให้ดีกว่านี้ครับซึ่งเอาน็อตตัวเนี้ยไปอยู่ด้านในครับผมไม่งั้นก็ ไม่ใช้น็อตครับใช้เป็นการประกบน่าจะง่ายกว่าครับซึ่ง มันทำให้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่าเห็นเป็นตัวน็อตขึ้นมาครับส่วนด้านท้ายนะครับก็นี่นะครับผมมี เขียนว่าโพนี่แล้วก็ Major cineplex Exclusive ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ ไม่มีอะไรมากนะครับตัวนี้คิดว่า วัสดุก็ถือว่า หนาแข็งแรงอยู่นะครับแล้วก็ใครที่จะ modify เอาไฟไปใส่ด้านในก็สามารถทำได้นะครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่า ตัวไฟนั้นจะออกมามากน้อยเพียงใดครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ครับผมส่วนยูนิคอร์น ลวดลายของตัวแก้วแล้วกันนะครับเนี่ยเป็นแก้ว ก็ถือว่า ลายก็น่ารักดีนะครับเป็นลาย ของโพนี่นะครับผมนี่ ก็ถือว่าสวยดีครับแก้วที่ผมได้ก็ เรียกได้ว่าไม่มีตำหนินะครับผมลายไม่ได้มีรอยขีดข่วนแต่อย่างใดครับผมก็เสียดายครับที่ว่าไม่แถมหลอดที่เป็น พลาสติกแข็งมาให้ครับ หลอดที่ได้จะเป็นหลอด ธรรมดาครับผมโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ รีวิวเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครชอบใจก็ไปจัดมาหามาเก็บสะสมได้ครับถือว่า เป็นงานที่ คุ้มนะครับผมราคาก็อยู่ที่340 บาท นะครับผมก็ไปจับไปจองไปเก็บมาสะสมกัน เพราะถือว่าเป็นงานที่สวยนะครับมันจะมีเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้ครับจะเป็นโพนี่แต่เป็นโพนี่แบบตัวเล็กๆครับผม ซึ่งใครทันได้เห็นบ้าง จะเป็นโพนี่ตัวเล็กๆที่จะเป็นเซตเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับเป็นเซต190 บาทมั้งครับถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับโอเค ก็อันนี้ก็จะเป็นโพนี่ที่แบบตัวใหญ่ขึ้นมาซึ่งใหญ่ขึ้นแบบ โอ้ 3-4 เท่าเลยนะครับก็เป็นถังป็อปคอร์นที่ น่าเก็บสะสมนะครับผมสำหรับตัวถังป็อปคอร์นโพนี่ ก็ช่วงนี้ใคร เก็บสไปดี้ก็อย่าลืมนะครับผมเก็บโพนี่ไปด้วยนะครับเพราะว่า ผมมองว่ามันสวยดีนะครับแล้วก็ตัวใหญ่ ก็ใหญ่จริงๆครับความสูงก็อย่างที่พูดไปประมาณ32 เซน หรือประมาณ 12-13 นิ้วครับซึ่งสูงมากๆเลยนะครับ สูงกว่าถังป๊อปคอร์นปกติครับ ก็ โอเค ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมใคร มีคำถาม หรือมีสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็ ถามเข้ามาหรือสอบถามเข้ามาได้ใต้คลิปเลยนะเดี๋ยวผมจะไปตอบ ทันทีเลยนะครับผมโอเคก็ ไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะอย่าลืมนะครับผมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY โอเคผมไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม ไปแล้วครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ